สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Ford เฟซต้า นะคะ เป็นเก๋ง ห้า ประตูที่ทรงสวยอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะคะ มีชุดแต่งด้วยค่ะทุกท่าน Ford เฟซต้า ปี สิบสาม แจ้งจดทะเบียนในปี สิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์ตัวท็อปนะคะ รถมือเดียวพร้อมใช้ ขับดี สวยเดิม ไม่มีชน NOT ไม่ขยับ วิ่งทางไกลได้ค่ะ คล่องตัวด้วยนะคะ ช่วงล่างนิ่มค่ะ ราคาคันนี้ค่ะมาด้วยราคาเงินสดค่ะทุกท่าน แปดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ตัวท็อปค่ะทุกท่าน รถมือเดียวนะคะ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สนใจสามารถติดต่อนัดดูรถกันได้นะคะ โทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อคุยเจรจากับผู้ขายโดยตรงนะคะ โทรนัดล่วงหน้าจะได้อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ แอดมินนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ